เหรียญ10บาทโลหะสองสีวาระที่45เหรียญครบ100ปีกรมทหารม้าที่1รักษาพระองค์กับสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่านกลับมาพบกันอีกแล้วกับเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์นะครับวันนี้มีอีกหนึ่งเหรียญนะครับเป็นเหรียญในวาระที่45นะครับเหรียญครบ100ปีกรมทหารม้าที่1รักษาพระองค์ เหรียญนี้มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง26มิลลิเมตรมีน้ำหนัก 8.5 กรัมด้วยกัน เป็นเหรียญครบวาระในวันที่6กุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2550 นะครับ วันนี้จะเป็นวัน6 กุมภาเนี่ยจะเป็นวันที่ครบ100 ปีนะครับวันที่ประกาศออกใช้งานของเหรียญคือ 16 กุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2550 มีจำนวนการผลิตของเหรียญทั้งสิ้นเพียง 3 ล้านเหรียญด้วยกัน เอาละนะครับเรามาดูลวดลายนะครับของเหรียญกันเลยดีกว่านะครับ ด้านหน้าของเหรียญกษาปณ์ที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับกลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาวชิราวุธพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับพิมพ์พระพักตร์ ไปทางเบื้องซ้ายนะครับถ้าเรามอง จากเหรียญนะครับอยู่ทางเบื้องซ้าย ทรงฉลองพระองค์เครื่องแบบเต็มยศจอมทัพทรงสายสะพายนพรัตนราชวราภรณ์และสายสร้อยแห่งเครื่องขัตติยราชอิสริยาภรณ์ อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่งมหาจักรีบรมราชวงศ์ และพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช นะครับพิมพ์พระพักตร์ไปทางเบื้องซ้ายเช่นเดียวกันทรงฉลองพระองค์เครื่องแบบเต็มยศทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงสายสะพาย นะครับ เสนาคบดีแห่งเครื่อง ราชอิสริยาภรณ์อันมีศักดิ์รามาธิบดี และสายสร้อยแห่งเครื่องขัตติยราชอิสริยาภรณ์อันมีกิตติคุณรุ่งเรืองยิ่ง มหาจักรีบรมราชวงศ์ ภายในวงขอบเหรียญนะครับภายในวงขอบเหรียญด้านซ้ายจะมีข้อความว่ารัชกาลที่6ด้านขวาจะมีข้อความว่ารัชกาลที่9นะครับ โอเคนี่คือด้านหน้าลวดลายของด้านหน้าของเหรียญนั่นเองเดี๋ยวจะพี่กลับไปให้ชมด้านหลังของเหรียญกัน พลิกกลับมาที่ด้านหลังของเหรียญกษาปณ์นะครับ กลางเหรียญมีรูปเครื่องหมายราชการของกรมทหารม้าที่1รักษาพระองค์ ภายในวงขอบเหรียญนะครับ ด้านบนจะมีข้อความว่าครบ100ปีกรมทหารม้าที่1รักษาพระองค์ ด้านล่างมีข้อความว่า 6 กุมภาพันธ์ 2550 ประเทศไทยนะครับ ด้านซ้ายจะมีเลขบอกราคาหน้าเหรียญคือ10บาทนะครับ เป็นเลขไทย ด้านขวาจะมี คำว่าบาท นะครับคำว่าบาท นะครับ อย่างที่บอกกันว่าสำหรับเหรียญ10บาทโลหะสองสีวาระที่45เหรียญครบ100ปีกรมทหารม้าที่1รักษาพระองค์นั้นนะครับ มีการครบวาระวันที่6กุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2550 นะครับ จึงเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ควรค่าแก่การเก็บรักษาและสะสมไว้นั่นเองนะครับ ครับเดี๋ยวจะให้ชมภาพใกล้ๆของเหรียญกันนะครับ นี่ความงดงามของเหรียญ เป็นเหรียญแบบ UNC ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ จะมีความเงา นะครับ ไม่ได้ด้านสึกเหมือนกับเหรียญที่ผ่านการใช้งานหรือเหรียญหมุนเวียนทั่วไป